ดับหนึ่งเลย
เอาอะไร
ผู้เสียหาย
สะกิดแม่เนี่ยหนูจะเอาอะไร
50,000 กว่าล้าน ในคดีที่สอง
จะไปไหนอีกอ่ะ
คดีหลอกให้โอนเงินเพื่อกิจกรรม
ทำไมเนี่ย เอามือมาทำอะไร
รายได้ประเภทนี้
เอาไหม
อันที่สามก็คือหลอกให้กู้เงินแต่ไม่ได้เงิน
จะเอาอะไร จะไปไหนอีก
ที่สี่คือหลอกให้ลงทุน
ฮะ
คือเป็น call center
หนูจะไปไหน
แต่ท่าน
ผมดูตัวเลข
ฮะบอกแม่ที่
จำนวนไม่เยอะนะครับแต่ว่ามูลค่าความเสียหาย
หนูจะไปไหน บอกแม่ก่อน
พันกว่าล้านเลยเหรอครับ เกือบ 7,000 ล้าน
ครับคือ
ตื่นปุ๊บแล้วก็จะนอนเลยเอ้ยจะไปข้างนอกเลยเหรอฮะ
จะบอกคุณก๊อฟนะครับว่า ลองดูนะครับว่า
ฮะ
ในคดีหลอก ซื้อสิน
ฮะลูก จะไปไหนคะไหนพูดสิ พูดก่อนจะไปไหน จะไปไหนพูดก่อน จะไปไหน <laughs> เอามาสะกิดเขาทำไม อะไร ไปไหนบอกก่อน แน่พอไอ้เจ็บเจ็บเจ็บไอ้ ไม่ต้องทับมันเจ็บเอาไปเลย เอาไปเลย ไปไหน วุ่นวายทุกวัน มานี่มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อนเร็วๆ มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆแม่ก่อนเร็วๆเร็วๆมาใกล้ๆก่อนเร็วๆมาใกล้ๆแม่ก่อนเร็วๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆก่อน แน่ แน่ มันร้ายนักนะมันร้ายนักนะ ไอ้ใหญ่ กันเลยเหรอ ไม่ให้ออกสักที อยากจะออกจะแย่อยู่แล้วใช่ไหม อะไรอะไรอะไรจ๊ะอะไร เนี่ย ดูที่จะได้ทนได้สักเท่าไหร่ ทนได้สักเท่าไหร่ ฮะจะทนได้นานแค่ไหน ฮะจะทนได้นานแค่ไหนฮะ จะทนได้นะเอา นี่ ข้ามหัวโอ้ยเหยียบโอ้ยเหยียบท้องโอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ยเจ็บเนี่ยท้องเจ็บเลย นอนหน่อยได้ไหมอะ ได้ปะ ขอนอนด้วยดิแล้วมาแย่งที่นอนแม่ทำไมเนี่ย ฮะ มาแย่งที่นอนเขาเฉยเลยนะ ลุกไปเลย ลุกไป ลุกเลยเนี่ย แย่งที่นอนแม่อีกแล้ว จุ้งจังโอ้ยเจ็บเลยอ่ะท้องอ่ะ ท้องเป็นรอยเลย ไปไปไหนก็ไป ไปอนุญาตแล้วไปเลยไป เราไม่ต้องมาแย่งที่นอนเขาอีกนะ ไป นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆนะ ดีๆดีๆเลยเอาดีๆ ดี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  หนึ่ง อ้าวลน สองสาม ไปได้ ไปสิไปได้ ไปสิ อ่ะเปิดประตูให้แล้วไปโอ้เจ็บ ไปสิอ่ะไปได้